สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะกุ๊กไก่มีอะไรมาอวด ประหลาดใจมาก จำกันได้ไหมเมล่อนตูดแตกเพียงลูกเดียวของปีนี้นะคะตูดมันปิดไปแล้วนะ มันสุกมันมีกลิ่นหอมนะคะเห็นไหมขั้วมันแตกมันหลุดออกจากขั้วเนาะกุ๊กไก่ก็เลยเด็ดมาแล้วก็ดมมันสุกแล้วเมื่อ2 วันก่อนนะคะก็ไปสวนมาแล้วก็ได้ พุทราจีนมานะคะอันนี้เพิ่งเด็ดเมื่อเช้านะ วันเว้นวันนะคะได้ประมาณกำมือแบบนี้ แล้ววันนี้ก็เมนูอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยเมื่อวานไปไชน่าทาวน์มานะคะ ได้มะระมาตั้ง4แพ็คนะเดี๋ยวจะทำให้หมดเลย แล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะเดี๋ยวจะทำแช่ช่องฟรีซไว้บ้าง แล้วก็เป็น10 ปีแล้วนะไม่เคยกินผักชนิดนี้เลย กวางตุ้งวันนี้มีหลายเมนูเลยนะคะ เทเดกับข้าวของเรานะคะแป๊บเดียวทำไมมันเสร็จแล้วผักทั้งหลายแปลงร่างมาเป็นกับข้าวหมดแล้วนะคะ อันนี้คือแกงมะระกับหมูนะคะ แล้วก็มีต้มมะระกระดูกหมู และนี่นอกเหนือรายการ ตีนไก่ต้มเอาไว้ อันนี้กุ๊กไก่กินคนเดียวนะคะจะไว้ทำน้ำยาตีนไก่ ข้าวหุงเรียบร้อยแล้ว ผัดพริกถั่วน้ำหวานกินไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีถั่วที่เหลือนะคะเดี๋ยวจะลวกนะแล้วก็แช่ช่องแข็งนะคะ มะระก็เหมือนกันเดี๋ยวจะแช่ช่องแข็งมะระนี่แช่สดๆแบบนี้เลย และเหลือกับข้าวหนึ่งอย่างที่ต้องทำนะคะก็คือผัดกวางตุ้งนั่นเองกุ๊กไก่เตรียมเครื่องเอาไว้แล้วนะคะ หม้อสแตนเลสนะคะเคล็ดลับในการผัดผักให้อร่อยนะคะ ใส่ เครื่องผัดไปเลย ไฟแรงจัดนะ อย่าใช้กระทะเทฟลอนนะคะ เหลืองแล้วเหลืองแล้ว คราวนี้ก็ผักนะคะนี่ ผัดเร็วๆผัดเร็วๆอ้ายระเบิดระเบิด ผักนี่ต้องแห้งนะคะมันจะได้ไม่มีน้ำนะ วันนี้นะคะกุ๊กไก่จะใส่ลูกชิ้นลงไป อ่ะจะกินแล้วอ่ะ <laughs> มีคนมาอ่ะ2 ชิ้นเหลือ2 ชิ้นติดจานเอาไปดิถือไอ้ไม่แม่ล้วงให้
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะ แพง
ขอบคุณค่ะ
เยอะแยะไปหมด
แต่อ่าวเนี่ย
ไม่แม่ซื้อมาตั้งหลายแพ็คนะลูก น้ำมันหอยกุ๊กไก่ใส่แค่น้ำมันหอยนะวันนี้นะคะ รับประกันนะคะผัดแบบนี้รับรองอร่อยแน่นอนนะ ง่ายๆอย่าใช้กระทะเทฟลอนนะคะแล้วก็ไฟแรงๆนะไม่ต้องกลัวไหม้นะคะเห็นไหมไม่มีน้ำเลย
Il testo da Goi è buono.
Salato giusto?
Sì.
Ah, meno male. ปล่อยให้พี่มิกนั่งกินข้าวไปนะ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะตามไปนะคะ จะเอาสิ่งนี้ไปเซอร์ไพรส์พี่มิกอุตส่าห์ห่อกระดาษซ่อนเอาไว้
Mm?
ฮะ
Eh,
Ti faccio la sorpresa.
A me.
Tene!
Detto.
Ah, no, Sala.
Profuma.
<laughs> Sei contento?
Un meloncino. Deve essere buono.
ทำกับข้าววันนี้นะคะ ไม่ได้ชิมเลยอะ แล้วที่ ไม่ได้ทำคลิปนะคะ ทุกเมนูเพราะว่า ทำหลายรอบแล้วเหมือนกันเนาะแต่อันเนี้ย ไม่เคยทำเลยนะในรอบ10 กว่าปีนะคะ นานมากเลยอะ ผัดง่ายๆกับลูกชิ้น
Quello della rossa è quasi del tutto scomparso. Temiamo che possa essergli fatale, è per questo che non lo vogliamo malato. I membri di una famiglia devono sempre esserci l'uno per l'altro e noi vogliamo passare più tempo possibile insieme a papà prima che non ci sia più. È inevitabile che un giorno lui morirà. È un pensiero con il quale dobbiamo metterci in testa di gestire la cosa diversamente. La mia vita è qui, è nella foresta. Sono nato qui, il mio destino è qui. Il Signore vuole che io stia qui. Se fossi agli sgoccioli e dovessi scegliere dove morire, sceglierei la foresta o una nuova avventura.
Come me non muoiono negli ospedali.
Fatemi spiegare le vedere, fatemi partire, lasciatemi morire, non piangete per me.
Papà non sopporta l'idea di finire in uno squallido ospedale. Non è quello che vuole e io intendo rispettarlo.
Per fortuna ho un cuore forte.
Mi restassero 24 ore faremmo del nostro meglio perché le vivesse come ha sempre vissuto, come ha sempre voluto vivere.
Eh.
พี่มิกเนี่ยไม่ค่อยชอบลูกชิ้น ลูกชิ้นทุกชนิดเลยนะ นอกจากเอาไปทอดนะ ทอดนานๆกิน ย่างนะคะ กินได้ ชอบไหมจ๊ะที่รัก
Cioè, questo è buono.
Poverino.
Non è ridotto. Hai notato che il soffitto al piano di sopra ha delle macchie?
Ah sì? Dovevi dirmelo subito. Andiamo a vedere.
คราวนี้นะคะ จะมาผ่าเลมอนแคระไอเมลอนไม่ใช่เลมอน เมลอนแคระของเรานะคะ มันกินได้ไหม คือมันสุกแล้วนะ มันหอมแล้วนะ ข้างในเป็นยังไงอะ
No,
เฮ้ยทำไมมันเขียวอะ
è verde, vedi, è piccolino.
มา
Però c'ha già semi maturi.
จริงด้วย
Strano, eh.
เฮ้ยทำไมมันกลายเป็นพันธุ์เขียว
Assaggiare va assaggiato per curiosità.
Sì, vero. Prendo cucchiaio è meglio, aspetta, perché è troppo piccolino.
Lo profuma anche, ma è verde dentro. E c'ha semi maturi. Strano.
เมล็ดมันอย่าแก่แล้วนะ แล้วมันกลายเป็นสีเขียว ปกติเนื้อมันต้องสีเหลืองนะคะ เมลอนชนิดนี้
Butta lì, sì.
โอเคสิ
Butta lì.
เดี๋ยวไว้มาดูกันสิ รสชาติจะเป็นอย่างไร
Che giornata stupenda, ci va alla grande.
Tieni.
Profuma, profuma.
Buongiorno.
Oh, è dolcino quello. È strano, eh.
Davvero? Ma è strano. <laughs> แปลกมากเลยอ่ะ
Presente che non è proprio maturo come.
Non è che dolcissimo, no.
Perché infatti vede è rimasto verde dentro, però è dolcino.
E io credo che non diventerà mai giallo.
No, no, questo no.
No.
Questo vede è rimasto anche piccolino.
เออ แปลกมากเลย
C'ha semi già maturi.
ใช่ เนี่ยเราตรงเนื้อตรงที่ใกล้ตูดมันเนาะ ตูดมันแตกมันจะเป็นสีน้ำตาลหน่อยๆ คล้ายแบบว่า เหมือนมันจะเน่าอะไรอย่างนั้น แต่มันก็ไม่เน่ามาถึงข้างในนะ ตูดมันปิดเองโดยธรรมชาติเนาะ โห ดีใจกับเมลอนลูกนี้มากเลย ไม่คิดว่าเราจะได้กินเมลอนนะคะ ปีนี้ พันธุ์นี้นะ ขึ้นชื่อว่าปลูกติดลูกยากนะคะ ราคาแพงกว่าเมลอนชนิดอื่นที่มีขาย แต่ก็ราคาไม่ได้แพงแบบอยู่ในระดับที่แพงนะ แค่แพงกว่าพันธุ์อื่นเท่านั้นเอง หอมหวานอร่อยนะคะ กลายพันธุ์ <laughs> เป็นสีเขียวซะงั้น โอเคค่ะ ลาทุกคนไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ.